ว่าไงจ๊ะ
เนี่ยเราแต่งงานกันมากี่ปีแล้วนะ
อืมสิบปีแล้วค่ะ
เหรอคะน้องอ่ะอยากอยู่กับพี่อ่ะไปนานๆไปจนแก่เฒ่าแล้วก็ตายจากกันเลยเนี่ยน้องก็มานั่งคิดนะว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่กันไปจนแก่เฒ่าอ่ะเราจะเป็นยังไงนะ
อ๋อนั่นสิเนาะพี่ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ
อืม
อืม
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ย
มันเป็นแบบเนี้ยฮะ
เฮ้ยหน้าเฮ้ย
ฮะ มันแบบเนี้ย ฮะ
อะ
อ้า
โอ๊ย
เฮ้ย
ทำไม
ทำไม
เป็นแบบนี้ล่ะ
โอ้ ทำไม ยายถึงผมขาวทำไมถึงมีรอยเหี่ยวย่นแบบนี้ล่ะ
โอ้
โอ้ย
ย่นน่าดูเลยนะ
อืม
เราแก่แล้วเหรอ
โอ้ทางเราจะแก่จริงๆแล้วแหละ
โอ้ยแก่ขนาดนี้แล้วตายังจะรักยายอยู่ไหมเนี่ย
โอ้ยยังไงตาก็รักยายรักยายเสมอ
โอ้ยเพลงนี้ ร้องตั้งแต่หนุ่มยันแก่เลยนะตา
โอ
ร้องก็ไม่เคย้จบสักทีนะเออแล้วเนี่ยเหี่ยวไปหมดตึงอยู่ที่เดียวเนอะ
ที่ไหน
ที่หูนี่แหละตา
โอ้
<laughs> ตาไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเราจะอยู่กันมาถึงขนาดนี้
นั่นน่ะสิทำไมมันไวอย่างนี้ล่ะขอบคุณพระเจ้าจริงๆเนอะที่เรามีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางของชีวิตของเรา
อืม โอ้ขอบคุณพระเจ้ามากๆถ้าไม่มีพระเจ้าก็ไม่รู้จะเป็นยังไงชีวิต
อืม
แต่ตอนนี้รู้แล้วว่ามีความสุขมีสันติสุข
ก็ตาหอมหน่อยนะ
เออโอ้ยโอ้ย
โอ้ย น่ารักจังเลยยาย
โอ้ยฟันจะเฉาะหรือเปล่าเนี่ย
หอมตามมั่งสิ
ออมตาเหรอโอ้ย โอ้
อืม อืม โอ้ย
โอ้ยรักตารักตา ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า
ยายจังเลยขอบคุณพระเจ้า
เอออยากกลับบ้านแล้วอะคิดถึงลูก
โอ้ยไม่ต้องพูดเสียงแกแล้วเขาเลิกถ่ายแล้ว
เอาเหรอกลับบ้านได้หรือยังคะคุยกันมาตั้งแต่สาวจนแก่แล้ว
เราต้องอดทน
เล่นจนแบบหมดแม็กไม่รู้จะเอาอะไรมาเล่นแล้วเนี่ยหมดแล้วพอเหอะคัดเถอะ
วันนี้เรา กำลัง ถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์ที่เราพูดมาอย่างต่อเนื่อง คือรักไม่ลับฉบับสวรรค์ในปีนี้เนี่ย หัวข้อหลักของคริสตจักรคือนะ next step หมายความถึงก้าวสู่ขั้นต่อไป ดังนั้นพระคัมภีร์ที่เราใช้ในปีนี้เนี่ยจึงมีข้อหลักมาจากสดุดีสามสิบเจ็ดข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ที่บอกว่าถ้าพระเจ้าทรงนำย่างเท้าของมนุษย์คนใดและคนนั้นพอใจ พอใจในมรรคาของพระองค์ถ้าพระเจ้าบอกว่าถ้าเกิดคุณพอใจในวิถีทางของพระเจ้าพระองค์สัญญาไว้ไงแม้เขาล้มเขาจะไม่ถูกเหวี่ยงลงเหยียดยาวเพราะว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าจะพยุงเขาไว้และขณะที่พระเจ้านำเนี่ยผมจะบอกให้สิ่งแวดล้อมสำคัญ พี่น้องครับคุณต้องพาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ช่วยคุณ เจริญขึ้นได้หนึ่งสดุดีบทที่เก้าสิบสองข้อสิบสามกล่าวว่าซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้าและอะไรเกิดขึ้นพี่น้องครับเขาจะเจริญงอกงามในอุทยานของพระเจ้าของเราทั้งหลายและคุณจะเป็นสวนที่งดงามแบบนี้อ้อพี่น้องขอพระเจ้าเมตตาให้คุณงดงามแบบนี้เอาละตอนนี้ผมเองอยากจะมา ทบทวนกับพี่น้องหน่อยนะครับเรากำลังพูดจากพระคัมภีร์นะครับซีรีส์ของเราคือ รักไม่ลับฉบับสวรรค์และเรากำลังฟังจากหนังสือเพลงโซโลมอนเพลงยอดเยี่ยมที่สุดนี้เป็นเป็นของโซโลมอนขอเขาจุมพิตดิฉันด้วยการจุมพิตจากปากของเขาเพราะว่าความรักของเธอวิเศษกว่าเหล้าองุ่นน้ำมันหอมของเธอนั้นหอมฟุ้งน้ำของเธอหอมเหมือนน้ำมันที่เทออกมาเพราะฉะนั้นสาวๆจึงหลงรักเธอพูดง่ายๆชื่อเสียงของคุณนี่มันดังกระฉ่อนมากๆแม้คุณไปไหนก็แล้วแต่ใครๆก็รู้ว่าคุณเป็นนักสร้างสันติใครๆก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่มีความรักใครๆก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่สร้างความรู้สึกที่ดีให้กับคนอื่นๆดังนั้นหนังสือโซโลมอนจึงเป็นบทเพลงที่หลักการสำหรับพวกเราทุกคนไม่ว่าคุณเองจะแต่งงานแล้วหรือไม่แต่งงานคุณสามารถนำหลักการนี้ไปใช้ในทุกความสัมพันธ์ได้หัวข้อในวันนี้คือ รักยังไงให้ยั่งยืนจะอยู่จนจนถึงจนแก่จนเฒ่าได้ยังไงบ้างบางคน คุณเป็นเพื่อนกันคุณเป็นเพื่อนกันจนแก่จนเฒ่าก็ได้นะนะเอาละเรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกันนะฉากที่อยู่เบื้องหลังพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับเป็นภาพของความรักและความใกล้ชิดสนิทสนมของสามีภรรยาที่เขากำลังยกย่องชมเชยกันและกันโดยเฉพาะยิ่งตอนที่เรากำลังจะอ่านตอนนี้คือสามีชมเชยภรรยาและเรากำลังจะพูดในบทที่เจ็ดและบทที่แปดของโซโลมอนที่เป็นสองบทสุดท้ายของเพลงโซโลมอนซึ่งเป็นบทสรุปของบรรยากาศความรักที่ยอดเยี่ยมและผมเองอยากให้เราทุกคนได้มีโอกาสได้รับนะประสบการณ์จากโซโลมอนบทที่เจ็ดและบทที่แปดมากๆนะและผมเชื่อว่ามันจะนำความอิ่มเอมใจมาสู่ทุกคนเอาล่ะเรามาดูว่าเขาพูดว่าไงบ้างเขาบอกว่าโอ้ธิดาผู้สูงศักดิ์นะนี่คือฝ่ายสามีเป็นคนพูดเขายกย่องภรรยาเขาธิดาผู้สูงศักดิ์แต่คุณอย่าลืมนะครับพี่น้องจริงๆเนี่ยหญิงชูเนมภรรยาของโซโลมอน เป็นชาวไร่ชาวนาเป็นชาวสวนทำสวนองุ่น นะและผิวเธอจะมีคนผิวคล้ำผิวหยาบกร้านแล้วก็จริงๆแล้วเธอมิใช่เป็นคนที่งดงามในสายตาของคนในยุคนั้นเท่าไหร่ความรู้สึกที่โซโลมอนมีต่อภรรยาตัวเองมันน่านับถือมากๆเขาบอกว่างี้โอ้ธิดาผู้สูงศักดิ์เท้าของเธอที่อยู่ในรองเท้าสานนั้นช่างงามเสียนี่กระไรแล้วนอกจากนั้นสังเกตนะครับชมอะไรต่อนะครับขาของเธอเรียวงามดังอัญมณีที่ช่างฝีมือเจียระไนไว้พูดง่ายๆนะโซโลมอนกำลังบอกว่าไงรู้ป่ะนะกำลังบอกว่าสิ่งเขากำลังชมสิ่งที่คนอื่นโดยปกติไม่ค่อยได้มองเห็นเท่าไหร่ นะครับแต่เขาได้มีโอกาสเห็นและมันงดงามมากๆดังนั้นขอพระเจ้าเมตตาให้เราเองสนใจกันเลยกันดังนั้นพระคัมภีร์จึงบอกสามีว่าไงสามีจงรักภรรยานะแล้วก็บอกภรรยาว่าไงจงทำไมยอมฟังสามีดังนั้นเพลงโซโลมอนจึงจบสวยมากๆจบสวยคือทั้งสามีและภรรยาคู่นี้เขาได้ถนอมรักกัน นะจนแบบแบบยั่งยืนนะเข้าใจไหมครับพี่น้องแล้วก็ช่วยเห็นภาพว่าเนี่ยเราจะรักษาความรักที่อยู่ในชีวิตของเราให้มันยั่งยืนได้ยังไงบ้างมันอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันเพลงโซโลมอนบทที่เจ็ดข้อสิบเอ็ด สิบสองบอกงี้มาเถอะที่รัก ผู้หญิงพูด ผู้หญิงพูดผู้หญิงบอกว่าไงมาเถอะที่รักให้เราออกไปกลางทุ่งด้วยกันไปค้างแรมที่หมู่บ้านอายุมากแล้ว เรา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 ใช้ชีวิตในการทำงานโซโลมอนอยู่ในวังโซโลมอนทำงานบริหารประเทศคือเขาชวนมาเราไปกันไปไปใช้เวลากันสองคนไหมเขาต้องการ time alone คือเวลาส่วนตัวกับสามีของเขาแล้วชวนมาหรือเปล่าเราไปเราไปเราไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันไหมเราไปเราไปกลางทุ่งด้วยกันไหมเราไปอยู่กระต๊อบด้วยกันไหมสักคืนนึงก็ได้ผมอยากจะชวนพี่น้องว่าให้คุณลองนึกถึงกระต๊อบนะที่ใดสักที่หนึ่งนะที่คุณเองจะมีเวลาปลีกตัวไปใช้เวลาด้วยกันส่วนตัว จากนั้นก็บอกไงรู้ป่ะให้เราลุกขึ้นไปในสวนแต่เช้าดูว่าเถาองุ่นแตกหน่อหรือยังดูว่าดอกองุ่นเนี่ยคลี่บานหรือยังและดูว่าดอกทับทิมผลิบานหรือยัง และที่นั่นพี่น้องสังเกตนี่คือความตั้งใจของเขาจริงๆคือเรื่องนี้ ที่นั่นที่แห่งนั้นดิฉันจะมอบความรักแก่คุณพูดง่ายๆเราไปสวีทด้วยกันดีไหมในที่ที่เราเองเคยฝันไว้ผมเองขอขย้ำนี้คุณคุณจำหลักการจำหลักการอันนี้ไว้หากต้องการให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นคุณต้องยอมลงทุนเอาเรามาอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับจากนั้นสังเกตว่า สองคนนี้ไปใช้เวลาด้วยกันเรียบร้อยและอะไรเกิดขึ้นตอนจากนั้นเขากลับกลับมายังเยรูซาเล็มนะเขาออกไปพักต่างจังหวัดแล้วจากนั้นเขากลับมาเยรูซาเล็มทีนี้คนอื่นเห็นเขาเขาบอกโอ้นี่ใครหนอกำลังมาจากทะเลทรายอิงแอบคู่รักของเธอมาโอ้สองคนนี้ทำไมรักกันจริงกะอีกะอีก็หอกันเหลือเกินนะครับรู้สึกแบบมีความสุขเหลือเกินหลังจากกลับมาจาก retreat หลังจากกลับมาจากการไปพักนะ holiday นะวันสองวันแล้วก็บรรยากาศมันต่างกันมากๆเลยพี่นะครับเอ่อคนอื่นๆเนี่ย เมื่อมองดูคู่นี้บอกโอ้ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย ถ้าเราให้พระเจ้าทำงานในชีวิตของพวกเรา คนอื่นจะสังเกตเห็น นะพี่น้องจากนั้นผู้หญิงบอกว่าไงเนี่ย ใต้ต้นแอปเปิลซึ่งแม่คุณให้กำเนิดคุณด้วยความเจ็บปวดที่ฉันจะปลุกความรักของคุณที่นั่นพูดง่ายๆเขากำลังพูดถึงประสบการณ์ที่เขาไปมาแล้วบอกโปรดให้ดิฉันเป็นดั่งดวงตราประทับที่ใจพี่น้องเขาบอกผู้หญิงบอกกับผู้ชายว่าเนี่ยนะฉันต้องการให้คุณเองเนี่ย รู้สึกว่าคุณเป็น เจ้าของฉันทั้งชีวิต และแขนของคุณทำไมครับพี่น้องเพื่อแสดงว่าคุณเป็นของดิฉันใช่ไหมฉันเป็นของคุณและคุณเป็นของดิฉันเพราะความรักทรงอำนาจประหนึ่งความตาย เขากำลังบอกว่าเนี่ยนะจะไม่ยอมให้อะไรมาพรากเราจากกันเลยนะมีเท่าอย่างเดียวเท่านั้นที่พรากเราได้คือคือความตาย แล้วเขาบอกว่างี้และความหึงหวงของคนราวกับแดนผู้ตายความรักนั้นแผดเผาดังไฟเสมือนเปลวไฟแรงกล้าเขากำลังพูดถึงอะไรเขาบอกว่าเนี่ยความรักของเราจะต้องเป็นความรักที่มันลุกอยู่ตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องเสมือนไฟที่แรงกล้าแต่ณวันนี้พี่น้องครับถ้าคุณต้องการจะมีความรักที่ยั่งยืนรักยังไงจึงจะยั่งยืนอย่างแรกที่คุณต้องมีคืออะไรครับรักยังไงจึงจะยั่งยืนอย่างแรกที่คุณต้องมีคือ คุณจะต้องมีความมั่นคง พูดง่ายคุณต้องพูดภาษาแห่งความมั่นคงคือในครอบครัวเราจะไม่มีคำว่าหย่าร้างเด็ดขาดนะครับเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปเธอจะเป็นของฉันตลอดไปฉันจะเป็นของเธอตลอดไปและเราจะอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าแน่นอนเรามีปัญหาและมีบาดแผลในใจขอพระเจ้าเยียวยารักษาเราด้วยในวันนี้เอเมนไหมครับพี่น้องเอาละทีนี้บอกว่าอย่างนี้ถ้าน้ำไหลไม่อาจดับเพลิงรัก แม่น้ำไม่อาจพัดพาความรักไปได้สังเกตไหมอุปสรรคมีหลายอย่างมาพัดจะมาพัดรักไปนะแต่ไม่อาจจะพัดไปได้หากใครทุ่มเทหรืออาจจะมีบางคนมาเป็นมือที่สามหรือใครบางคนมาล่อลวงและก็เอาข้อเสนอบางอย่างที่ดีมาให้คืออะไรทุ่มทรัพย์สินจนหมดตัวเพื่อแลกกับความรักเหมือนกับว่าจะมาซื้อฉันด้วยเงินจะมาซื้อฉันด้วยทรัพย์สิ่งของนะแต่ไม่มีอะไรจะมาแลกกับความรักได้นะแล้วก็ไม่แคล้วดูถูกดูหมิ่นดูแคลนพูดง่ายๆถ้าเกิดนะเธอมาทำอย่างนั้นนะฉันจะตะเพิดเธอไปนะเธอเป็นคนที่น่าดูแคลนมากๆเธอเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ที่เอาสิ่งเหล่านี้มาล่อให้ฉันเลิกรัก คู่รักหรือสามีหรือภรรยาของฉันพี่น้องครับ กำลังพูดอะไรพระคัมภีร์ตอนนี้ พระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกว่าถ้าเราเองต้องการจะมีความรักที่ยั่งยืน ความรักที่ว่าจะต้องมีความบากบั่นพูดง่ายๆคุณเองพร้อมจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันจนแก่จนเฒ่าจะลำบากยากเข็ญขนาดไหนคุณก็ตัดสินใจแล้วว่าเราจะไม่มีทางเลิกกันเด็ดขาดดังนั้นเมื่อคุณปฏิญาณปฏิญาณว่าไม่ว่าจะสุขไม่ว่าจะทุกข์ไม่ว่าจะยากดีมีจนไม่ว่าจะสุขสบายไม่ว่าจะลำบากไม่ว่าจะแข็งแรงไม่ว่าจะป่วยไข้เราจะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าเอเมนไหมครับพี่น้องนะเราจะไม่มีวันเลิกลาจากกันฟังผมดีๆคุณไม่มีความจำเป็นต้องอุทิศตัวกับบางสิ่ง ถ้าคุณไม่ต้องการจะอุทิศตัวให้กับสิ่งนั้น ถ้าคุณมีความสุขก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้คำว่าอุทิศตัว commitment หรือการอุทิศตัวเป็นสิ่งที่จำเป็นเมื่อคุณไม่มีความสุข และในชีวิตจริงบางครั้งคุณอาจจะอยู่ด้วยกันในบางช่วงอาจจะไม่มีความสุขแต่คุณบอกตัวเองว่ายังไงฉันก็จะอุทิศตัวหมายความว่าฉันยินดีจะยอมไม่มีความสุขชั่วระยะเวลาหนึ่งขณะที่เรากำลังพยายามแก้ไขอยู่ฉันจะไม่มีทางทิ้งคุณแน่ๆแล้วต่างฝ่ายต่างก็ตั้งใจทำสิ่งนี้นะสามีต้องรู้ภรรยาจะอุทิศตัวให้เขาภรรยาต้องการจะรู้ว่าสามีอุทิศตัวให้เขาต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าเราจะบากบั่นเราจะสู้ไปด้วยกันเอเมนไหมครับพี่น้องผมชอบอันนี้เรามีน้องสาวเล็กๆคนหนึ่ง ซึ่ง ทรวงอกยังไม่ขึ้นแต่ยังเป็นสาวๆเพิ่งจะแลกรุ่นเพิ่งจะแลกรุ่นนะครับพี่น้องเราจะทำยังไงดีพี่ๆบอกเราจะทำไงดีหากมีคนมาสู่ขอน้องพูดง่ายๆพี่พี่ๆเนี่ยดูเหมือนครอบครัวนี้คุณพ่ออาจจะเสีย คุณพ่อคุณแม่เสีย และสั่งพี่ๆว่าช่วยดูแลน้องๆหน่อยและตอนนี้น้องๆกำลังโตเป็นสาวแล้วพี่ๆก็เลยบอกว่าเฮ้ย น้องๆกำลังโตแล้วแล้ววันหนึ่งน้องน้องจะต้องมีคนมาสู่ขอจะแต่งงานเราจะทำยังไงดีเราจะช่วยน้องยังไงดีแล้วก็ตอบว่าไงรู้ป่ะเขาตอบว่างี้หากน้องเป็นกำแพง หากน้องเป็นกำแพงกำแพง เมื่อคุณเวลามีสวนนะสวนนี่เปรียบเทียบเปรียบเทียบเหมือนกับร่างกายคุณนะเหมือนกับชีวิตของน้องนะทางน้องมีกำแพง น้องปกป้องตัวเองน้องมีหลักจริยธรรมน้องมีหลักการของพระเจ้าน้องระวังชีวิตระวังดูแลรักษาความบริสุทธิ์และตัดสินใจอย่างฉลาดถ้าน้องนะเขาเองเติบโตในทางของพระเจ้าแล้วก็เขารู้จักรักษาชีวิตให้สะอาดหมดจดให้บริสุทธิ์ทำไมเราจะสร้างหอคอยเงินบนนั้นหมายความว่าเราให้รางวัลหมายความว่าเราให้เขาได้แต่งงานเพราะว่าหอคอยเงินเนี่ยหรือเงินเนี่ยเขามักจะให้เป็นสินสอดหรือให้เป็นเป็นของขวัญในวันแต่งงาน พี่ๆก็บอกว่าเออถ้าเกิดน้องดูดีนะเขาดูแลชีวิตดีเราก็ไม่ต้องอะไรเขาเยอะถึงเวลาเราก็จะส่งเสริมให้เขาแต่งงานแล้วเราก็จะมอบสิ่งดีๆให้กับน้องนะให้ของขวัญให้สิ่งที่ดีกับน้องแต่ เราจะใส่แต่หากน้องเราเปิดเป็นเป็นประตูน้องเป็นประตูหมายความว่าเปิดเข้าเปิดออกเปิดเข้าเปิดออกใครก็เดินเข้าเดินออกได้คือไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีหลักการแล้วก็ใช้ชีวิตแบบปล่อยปละละเลยใช้ชีวิตสุ่มเสี่ยงซึ่งจะเผลอไผลและทำให้ชีวิตเนี่ยมันก็มีมลทินได้ถ้าน้องเป็นแบบนั้น เราจะใส่กรอนด้วยไม้สนสีดาพูดง่ายๆเราจะจำกัด บริเวณน้องหน่อยเราจะจำกัดสิทธิ์บางอย่างของน้องเพื่อช่วยปกป้องน้องคุณรู้ป่ะ คุณไม่สามารถใช้ชีวิต แบบไปตลอดรอดฝั่ง โดยไม่มีคนอื่น คอยช่วยปกป้อง ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะมีชีวิตแบบยั่งยืนคุณต้องมีการปกป้องคุณต้องมีใครบางคนที่จะช่วยปกป้องคุณต้องมีกลุ่มคุณต้องมีเพื่อนคุณต้องมีใครบางคนที่คุณไว้ใจที่เขาเองสามารถเตือนสามารถบอกสามารถกล่าวเราได้ และนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์ต้องการสอนเราแต่ณวันนี้พี่น้องครับขอถามหน่อย มีใครเป็นคนเตือนคุณได้ไหม มีใครเป็นคนสามารถสามารถเอ่อเหมือนกับบอกถามคุณได้ไหมบอกว่าบอกว่าไปไหนมา คบกับใครอยู่หรือเปล่า ไปทำอะไรมา ดูอะไรอยู่ ไปใช้เวลาที่ไหน พี่น้องผมถามหน่อยมีคนคุยกับคุณอย่างนี้ได้ไหม พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าเนี่ยพี่ๆเนี่ยจะห้อมล้อมน้องๆไว้ดิฉันเป็นกำแพงนะแล้วก็ทรวงอกของดิฉันเหมือนหอคอยในสายตาดิฉันเป็นเหมือนคนที่นำความอิ่มใจมาสู่พี่ๆนะครับมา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 สู่คนนะครับพี่น้องแต่ในประเด็นคือว่างี้ คุณต้องการเห็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นคุณต้องมีการการปกป้องนะวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาช่วยคุณเองได้เห็นภาพของ บรรยากาศของคริสตจักรที่คุณต้องมีพี่น้องอยู่เคียงข้างและเขาคอยปกป้องเราด้วยกันเอาละที่มาดูข้อนี้ดิฉันเป็นกำแพงและทรวงอกของดิฉันเหมือนหอคอยในสายตาของที่รักดิฉันเป็นเหมือนคนที่นำความอิ่มใจมา เอาละเขาก็ได้ใช้ชีวิตของเขานะครับมาระดับหนึ่งแล้วปรากฏว่า เมื่อเราเองดำเนินชีวิตตามวิถีของพระเจ้าสิ่งที่ตามมาคืออะไรคุณจะได้รับสันติสุข คุณจะได้รับความสุขที่อยู่ในใจ เข้าใจไหมนะฮะเราจะมีความสงบสุขนั้นความรักที่ยั่งยืนจะเป็นความรักที่เต็มไปด้วยความสงบสุขอยู่ข้างใน สังเกตพระคัมภีร์บอกอย่างนี้กษัตริย์ซาโลมอนทรงมีสวนองุ่นขนาดหนึ่งที่บาอันฮาโมน ซาโลมอนเป็นเจ้าของสวนองุ่น ในที่หนึ่งที่นี่และพระองค์ทรงให้ชาวสวนที่นั่นเช่าชาวสวนคือพี่ชาย ของหญิงชูเนมคนนี้ และเขากำลังมองย้อนไปในอดีตว่า ครั้งหนึ่ง พี่ๆครอบครัวทำสวน และพี่ๆบอกเขาว่า เธอต้องไปทำงานในสวน หญิงอื่นไปเที่ยวในเมือง ปล่อยตัวปล่อยใจ กระดีกระดากันอยู่ในเมืองแต่หญิงชูเลนคนนี้ ทำงานอยู่ในสวน ตากตำ ผิวดำหยาบกร้าน ตอนแรกก็บ่นกับพี่ว่าพี่ เนี่ยพี่ทำไมใจร้ายจังให้ฉันทำงานอยู่ได้ แต่ หารู้ไหมว่าขณะที่เธอกำลังทำงานที่ในสวนสวนองุ่น ซาโลมอนมองเห็นความแตกต่าง หญิงอื่นปล่อยตัวปล่อยใจแต่พอมองหญิงชูเลนคนนี้โอ้โหเธอเอาการเอางานเธอตั้งใจเธอขยันเธอเป็นคนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วยเขาเลยไปเจอกันในสวนองุ่น ที่นั่น จากนั้นอะไรเกิดขึ้นเขาก็เลยบอกว่างี้พระองค์ ให้ให้ชาวสวนที่นั่นเช่าเก็บค่าเช่าเป็นเงินหนักคนละพันเชเคลสังเกตต่อไปแต่สำหรับสวนองุ่นของดิฉันเขาพูดถึงตัวเองร่างกายของฉันคือสวนองุ่น แล้วแต่ดิฉันจะให้ใครข้าแต่ซาโลมอน พันเชเคลนั้นเป็นของพระองค์พูดง่าย ชีวิตของฉันเป็นของพระองค์แต่เขาบอกว่างี้แต่สองร้อยเชเคลเป็นของผู้ดูแลสวนฉันขอ ยกความดีความชอบให้กับพี่ๆที่แต่ก่อนนี้ ใช้ฉันไปทำงาน จำกัดบริเวณฉัน แต่ทำให้ฉันได้มีโอกาสพบกับโซโลมอนวันนี้พี่น้องครับจงขอบคุณหลายๆคนที่อยู่เคียงข้างคุณที่อาจจะจำกัดบริเวณคุณแต่เขารักคุณมากๆเข้าใจไหมครับพี่น้องดังนั้นหลายๆคนนะครับพี่น้องจงขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่จงขอบคุณคนที่อยู่ใกล้นะที่จะคอยดูแลคุณพระคัมภีร์บอกว่านะเธอซึ่งอยู่ในอุทยานรายล้อมด้วยหมู่เพื่อนๆขอให้ผมได้ยินเสียงของคุณ เอาละผมเองอยากจะหนุนใจพี่น้องว่า ในวันนี้เนี่ยถ้าคุณเองอยากเห็นชีวิตคุณดีขึ้น อย่าได้รำคาญคนที่พยายามจะช่วยเรา ดังนั้นวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาช่วยพี่น้องทุกคนที่เราเองจะมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราจะบอกกับพระเจ้า ว่าเราจะเราจะฟังเสียงของพระองค์เจ้าและตอนจบโซโลมอนบอกว่าเธออยู่ในอุทยาน ราวรายล้อมด้วยหมู่เพื่อนๆขอให้ผมได้ยินเสียงคุณที่เขาแก่แล้วนะพี่น้องเขาบอกผมอยากได้ยินเสียงคุณอยู่เขาแก่แล้วแล้วก็จบลงตรงนี้มาเถิดที่รักของดิฉัน ขอให้คุณเป็นเหมือนละมั่งไอ้คนนี้คึกคักอยู่ หรือกวางหนุ่มบนภูเขาที่เต็มไปด้วยเครื่องเทศเถิดเพราะไงให้เรายังคงมีความสัมพันธ์มีความรักที่ดีต่อกันที่มันมีสดใหม่ต่อกันแม้เราจะอายุมากแล้วแต่เราก็ยังคงรักกันเป็นอย่างมาก และพี่น้องที่รักของผมนะพวกเขาสามารถมีความสุขกับชีวิตรักได้เพราะสรุปคือพวกเขาดำเนินชีวิตตามวิถีของพระเจ้า วันนี้ผมอยากจะสรุปว่าความรัก คือสิ่งที่คุณเลือกทุกวันความรักไม่ใช่ความรู้สึกความรักมีความรู้สึก แต่ความรักไม่ใช่ความรู้สึก เป็นสิ่งที่คุณเองต้องเลือกคุณเลือกที่จะรักเลือกที่จะอดทนลูกคุณเองอาเจียนตอนตีสองเออเราไม่อยากไปล้างไม่อยากจะไปทำความสะอาดที่นอน แต่เพราะคุณรัก คุณเลยทำความสะอาดที่นอนคุณอดทนได้เพราะคุณรักลูกสามีกลับมาอาจจะ ทำตัวไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ แล้วก็โวยวายแต่เมื่อเขาเองกลับมาคุณรักเขาคุณไม่ถือสาสิ่งที่เขาทำเพราะอะไรเพราะคุณรักเขาคุณเลือกที่จะรักเขาไม่ใช่รู้สึกใช่คุณอาจจะรู้สึกไม่ดีรู้สึกอยากจะด่าเขาด้วยซ้ำรู้สึกเหมือนกับไม่อยากทำกับข้าวให้กินด้วยซ้ำไปแต่คุณเลือกไม่ทำแบบนั้นเพราะความรักไม่ใช่ความรู้สึกความรักคือการเลือก คุณเลือก แล้วคุณเองทำแบบที่พระเยซูทำกับเราพระเยซูเลือกจะรักเราทั้งที่เราไม่น่ารักแม้แต่นิดเดียวเราเป็นคนบาปเรา เราเอาแต่ใจตัวเองเราดื้อเรา เราขี้โมโห เราเห็นแก่ตัวเราเอาเปรียบคนอื่นเราคิดไม่ดีเรามีความขมขื่นเราพูดจาบางทีหยาบคายเรามีความเอ่อบางครั้งเราเกียจคร้านคุณรู้ป่ะเราเราเป็นคนที่ไม่น่ารักแต่พระเยซูกลับรักเราพระองค์อ้าแขนให้กับเราแล้วบอกว่าไม่ว่าเจ้าจะเป็นยังไงมาหาเราเถิดเรายังรักเจ้าเราจะให้โอกาสเจ้าเราจะยกโทษบาปให้กับเจ้าเราจะสร้างเจ้าเราจะช่วยเจ้าและเจ้าจะเป็นคนที่แตกต่างจากเดิมวันนี้พี่น้องครับผมอยากให้พี่น้องรู้ว่าพระเยซูรักคุณมากๆและพระองค์ต้องการจะช่วยคุณและพระองค์ต้องการให้คุณเองรับชีวิตใหม่ พี่นะครับ พระเจ้าบอกจงสวมความรักทับทุกอย่างไว้ ถ้าคุณอยากเห็นชีวิตคุณดีขึ้น คุณต้องเอาความรักมาทับทุกอย่างไว้ และ ข้อสุดท้าย การได้รับความรักทำให้มีความสามารถที่จะรักได้พูดง่ายๆให้สิ่งที่ไม่มีไม่ได้คุณให้ได้เฉพาะสิ่งที่มีเท่านั้นและพระคัมภีร์บอกว่า เรารักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อนวันนี้พี่น้องครับชีวิตเราจะดีขึ้นมีวิธีเดียวคือ คุณต้องพบความรักก่อน เมื่อคุณพบความรักในใจแล้ว คุณจะพูดได้อย่างมั่นคงว่าเราจะไม่หย่ากันฉันจะรักคุณตลอดไป เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป เพราะคุณพบความรักของพระเจ้าเราจะพูดได้อย่างมั่นใจ เราจะอยู่ด้วยกันจนวันสุดท้าย และเมื่อคุณพบความรักของพระเจ้าคุณจะบอกต่อกันและกันว่าไม่ว่าเจออะไรลำบากขนาดไหนเราจะสู้ไปด้วยกันโดยกำลังที่พระเจ้าให้กับเรา และเมื่อคุณเองมีความรักของพระเจ้าอยู่ในใจคุณจะบอกตัวเองว่าเราจะปกป้องกันและกันพ่อแม่จะปกป้องลูกลูกจะเชื่อฟังพ่อแม่เพื่อนฝูงจะปกป้องกันและกันเพื่อให้ชีวิตของคุณเองอยู่ในความปลอดภัย และในที่สุดเมื่อคุณพบความรักของพระเจ้าคุณจะมีความสงบอยู่ในใจและความรักคุณเองจะอยู่แบบยั่งยืนคุณจะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าความสัมพันธ์หลายๆอย่างจากแย่จะกลายเป็นดีเพราะความรักของพระเยซู